بسم الله الرحمن الرحيم.
ประการต่อมาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรามาดูกันถึงลักษณะ คุณลักษณะของนรกกันบ้างนะครับเราจะพูดกันถึงนรกเราจะแบ่ง ไว้2สัปดาห์นะสัปดาห์นี้เราจะพูดกันถึงตอนที่1สัปดาห์หน้าเรามาต่อกันอีกในเรื่องของนรกเพราะว่าผมพยายามที่จะให้มันรวบรัดที่สุดแล้วเดี๋ยวมันจะประโยชน์พี่น้องจะได้ไม่ครบถ้วนอยากจะให้พี่น้องได้ประโยชน์ให้ครบถ้วนไหนๆเราก็เรียนแล้วก็เรียนกันให้เต็มที่ไปเลยนะครับก็วันนี้คาบหนึ่งสัปดาห์หน้าอีกตอนหนึ่งในเรื่องของนรกนะครับคราวนี้เรามาดูกันถึงคุณลักษณะของนรกบ้างนรกมีลักษณะแบบไหนพี่น้อง ประการที่1ความกว้างความลึกพี่น้องจำได้ใช่ไหมในสัปดาห์ที่แล้วในบทเรียนที่แล้วเนี่ยที่เราพูดกันถึงตอนที่วันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บรรดามาลาอิกะฮ์ดึงนรกออกมา ใช่ไหม ยุตาบิญะฮันนัมเยามะอิดินซะบอูนะอัลฟะซิมามะกุลลิซิมามินซะบอูนะอัลฟะมะละกินยะจุรูนะฮา ใช่ไหมครับในวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์ดึงนรกออกมาในวันกิยามะห์จะมีเชือกจะมีเอ็นจะมีสลิงอยู่ 70,000 เส้นแต่ละเส้นจะมีมาลาอิกะฮ์ 70,000 ท่าน มาลาอิกะฮ์ตัวเท่าเราหรือเปล่าล่ะพี่น้อง ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนะมาหาท่านรอซูลนะท่านรอซูลเห็นญิบรีลเนี่ย2ครั้งครั้งหนึ่งในดุนยาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนู่น ที่ไหนซิดเราะตุลมุนตะฮา วะละกัดรออาฮูนัซละตันอุครอในซูเราะห์อันนัจม์ท่านรอซูลเห็นญิบรีลในร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมา ร่างกายของญิบรีลจริงๆร่างกายของมาลาอิกะฮ์จริงๆเนี่ย2ครั้งครั้งหนึ่งในโลกนี้ตอนที่ได้รับวะฮีใช่ไหมครับไม่ใช่ตอนแรกนะไม่ใช่ตอนที่ได้รับซูเราะห์อัลอาลักนะอิกเราะห์ไม่ใช่ในถ้ำญิบรีลไม่ได้มาในตัวตนของญิบรีลนะครับท่านรอซูลเห็นครั้งแรกในดุนยานี้ท่านรอซูลว่าไงพี่น้องปีกทั้งสองข้างเป็นยังไงพี่น้องซัดดัลอุฟุก นะครับจรดทิศตะวันตกอีกข้างหนึ่งจรดทิศตะวันออกแปลว่าอะไรตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงกำยำเราเรียนกันในเรื่องมาลาอิกะฮ์มาแล้วแล้วมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมาลาอิกะฮ์ 70,000 ท่านที่ดึงเชือกเส้นหนึ่งของนรกและมีอยู่ 70,000 เส้นฉะนั้นมาลาอิกะฮ์มีทั้งหมด 4,900 ล้านท่านพี่น้องคิดว่านรกญะฮันนัมจะมีขนาดใหญ่โตขนาดไหน จะมีขนาดใหญ่ขนาดไหน และความลึกของมันล่ะพี่น้องผู้ศรัทธาที่ทั้งหลายเราก็ฟังมาแล้วในบทเรียนที่แล้วนะครับหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้พี่น้องบอกว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ากุนนามะอะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซซะมิอะวัจบะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าครั้งหนึ่งเรานั่งอยู่ร่วมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นพวกเราเนี่ยได้ยินเสียงตก อันนี้มันปากกานะพี่น้องเสียงก้อนหินน่ะตก พอเราได้ยินแล้วเนี่ยท่านรอซูลก็ถามว่าตะดรูนะมาฮาซะ พวกเจ้ารู้ไหมว่านี่เสียงอะไร พวกเจ้ารู้ไหมนี่เสียงอะไรบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกับความศรัทธาด้วยกับความมีมารยาทต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่รู้ดียิ่งที่สุดใช่ไหมครับและท่านรอซูลก็บอกฮาดาฮะญะรุนรุมียะบิฮิฟินนาริมุนดุซะบะอีนะคอรีฟัน ท่านรอซูลบอกว่านี่คือเสียงของก้อนหินที่มันเคยถูกขว้างถูกโยนจากปาก ข้างบนสุดของนรกญะฮันนัมเนี่ยเมื่อ70ปีที่แล้ว ถูกโยนมาตั้ง70ปีก่อนแล้วฟะฮุวะยะฮวีฟินนาริอิลัลอานตอนนี้มันเพิ่งจะถึงก้นนรกเอง แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่านรกมันลึกมากๆใช่ไหมครับในขณะที่บางรายงานบอกว่าไงพี่น้องโยนมา70ปียังไม่ถึงเลย ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนรกกว้างใหญ่ไพศาลมากๆแล้วก็ลึกมากๆสอง นรกมีประตูนะครับ เราจะเข้าบ้านจะเข้ามัสยิดจะเข้าอาคารก็มีประตูนรกก็มีประตูเหมือนกันมีกี่บานพี่น้องมีอยู่7บานเดียวกัน นรกมีประตูอยู่7บานเพราะในวันกิยามะฮ์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะบัญชาจะสั่งให้บรรดามาลาอิกะฮ์ไล่ต้อนบรรดามุชริกีนต้อนบรรดากุฟฟาร์บรรดากุฟฟาร์คือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยต้อนไปยังไงพี่น้องต้อนไปยังนรกพอเพียงแค่พวกเขาถูกต้อนไปถึงนรกแล้วเนี่ยเพียงแค่ไปถึงนรกประตูเปิดเลย ประตูเปิดเลยพร้อมกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าดูแลนรกอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าซีกัลลซีนะกะฟะรูอิลาญะฮันนัมซุมารอ อัลเลาะห์บอกว่าและเมื่อ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นถูกต้อนวะซีกะถูกต้อนไปยังนรกญะฮันนัมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มฮัตตาอิซาจาอูฮาฟุติฮัตละฮาอับวาบุฮาพอพวกเขาไปถึงนรกประตูเปิดทันทีเลย ไม่เหมือนกับชาวสวรรค์ใช่ไหมเราจบไว้ที่สุดท้ายที่แล้วนะบทเรียนที่แล้วนะพอชาวสวรรค์ไปถึงข้ามสะพานซีรอตไปแล้วถูกกักตัวไว้ที่คอนตอรอที่สะพานอีกที่หนึ่งหลังจากนั้นชาวสวรรค์จะต้องถูกชำระล้างขัดเกลาหัวใจของพวกเขานะครับยังไม่ได้เข้าสวรรค์เลยนะถูกขัดเกลาจนกระทั่งสะอาดแล้วประตูสวรรค์ก็ยังไม่เปิดจนกว่าท่านรอซูลจะขอชะฟาอะห์ให้ประตูสวรรค์จากอัลเลาะห์ตะอาลาให้ประตูสวรรค์เปิดออกและท่านรอซูลจะเข้าเป็นคนแรกใช่ไหมแต่ไม่เหมือนกับนรกนรกไปถึงปุ๊บเปิดเลยนะครับวะกอละละฮุมคอซานะตุฮาอะลัมยะติกุมรุซุลุมมินกุมยัตลูนะอะลัยกุมอายาติร็อบบิกุมและบรรดามาลาอิกะฮ์ผู้ที่ดูแลประตูนรกก็ถามกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นบอกว่าไม่มีรอซูลท่านใดมายังพวกเจ้าดอกหรือพวกบรรดารอซูลเหล่านั้นไม่ได้มาอ่านสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเจ้าฟังหรอกหรือและเตือนพวกเจ้าถึงสัญญาในวันนี้กันนั้นหรือบรรดารอซูลไม่มาหรือ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาว่าอะไรพี่น้องบอกว่ามีรอซูลมาแล้ว มีรอซูลมาหาพวกเราแล้วแต่พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมเชื่อฟังต่อบรรดารอซูลเหล่านั้นฉะนั้นประตูนรกมีอยู่7บานด้วยกัน อัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าละฮาซะบะอะตุอับวาบินลิกุลลิบาบินมินฮุมยุซอุมมักซูมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าสำหรับนรกนั้นมีประตูอยู่7บานซึ่งประตูแต่ละบานพวกเขาจะได้เข้าตามการงานที่แตกต่างกัน เหมือนสวรรค์ใช่ไหมประตูสวรรค์มี8บานประตูแห่งบิดามารดาประตูแห่งการทำซอดากอฮ์ประตูแห่งอัรรอยาการถือศีลอดประตูแห่ง1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมครับคนทำความดีในเรื่องนี้ก็จะได้เข้าประตูนี้คนทำความดีในเรื่องนี้ก็จะได้เข้าประตูนั้นตามการงานที่เขาปฏิบัติแต่ยังมีบรรดาผู้ศรัทธาบางคนที่จะถูกเรียก จากประตูสวรรค์ทุกบานให้เข้าประตูนั้นก็ได้ประตูนี้ก็ได้ประตูนี้ก็ได้ นะครับชาวนรกก็เหมือนกันมีอยู่7บานจะเข้าประตูก็ตามการงานที่เขาทำและประตู7บานเป็นแบบไหนตะฮตะกุลลุบาบินอัสฟะลามินัลอาคอรประตูแต่ละบานจะถัดกันลงมาเพราะนรกจะลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆและที่ต่ำที่สุดคือบรรดามุนาฟิกีนฉะนั้นประตูนั้นจะถัดกันลงมาเป็นอย่างนี้ลึกลงไปลึกลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ประตูแบบเราอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ประการที่3นรกญะฮันนัมนั้น พูดได้ แล้วก็มองเห็น มีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทนี้บอกว่าตัครุจุอุนุกุนมินันนาร์ยะมันกิยามะห์ในวันกิยามะห์นรกญะฮันนัมไฟนรกจะมีคอขึ้นมาโผล่ขึ้นมาในวันกิยามะห์ไอนานิตุบซิรอนมีดวงตาสองดวง นรกจะมีดวงตาสองดวงที่มองเห็นวะอูดูนานิตัสมาอานจะมีหูสองข้างที่ได้ยิน หูเหมือนกับเราหรือเปล่า หูเหมือนกับเราไหม ไม่เหมือน ใช่ไหมครับไม่เหมือน ใครว่าหูนรกกับหูเราเหมือนกันนะ ต้องไปเช็คสมองหน่อยพี่น้อง ต้องเช็คสมองหน่อยฉะนั้นนี่ระหว่างมัคลูกกับมัคลูกเหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือนกัน แล้ว ระหว่างเรากับผู้สร้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งไม่มีวันเหมือนกันเป็นอันขาด ฉะนั้นคนที่เอามาเปรียบเทียบต้องระวัง นะครับในเมื่อมัคลูกไม่เหมือนกันนะครับ มีหูสองข้างนะครับหูสองหูได้ยินทั้งสองวะลิซานุนยันติกแล้วก็มีลิ้นพูดได้ ลิ้นเหมือนกับเราไหม ไม่เหมือน นรกมีลิ้นด้วยยะกูลแล้วพูดว่าอะไรพี่น้องวันกิยามะห์นรกจะบอกอินนีวุกินตุบิซาลาซะฉันถูกสั่งใช้ให้จัดการกับคนสามกลุ่มสามจำพวกหลักๆด้วยกันหนึ่งบิกุลลิจับบารินอานีดกับทุกคนที่ยะโสโอหังที่ดื้อที่ปฏิเสธความจริงรู้ความจริงแต่ไม่ทำ จับบารินอานีดดื้อยะโสโอหังวะบิกุลลิมันดะอามะอัลลอฮิอิลาฮันอาคอรและทุกๆคนที่ดะอา ดะอา ดะอาแปลว่าอะไร ดุอาแปลว่าการขอ ดะอาแปลว่าการขอดุอาแปลว่าการขอแล้วก็แปลว่าการปฏิบัติอิบาดะห์ ฉะนั้นทุกๆคนที่วิงวอนที่ขอที่ปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถูกลงโทษ ฉะนั้นหนึ่งในความหมายของดุอาคือการขอ ฉะนั้นวันนี้คนที่บอกว่าไปขอคนตายนะ ก็ระวังเอาไว้ ใช่ไหมครับก็ต้องระวังเอาไว้เพราะนี่ตะรอซูลบอกแล้ว ว่านรกจะพูดวันกิยามะห์บอกว่าฉันถูกสั่งใช้ให้จัดการกับคนสามจำพวกหลักๆหนึ่งในนั้นก็คืออะไรคนที่วิงวอนที่ขอที่อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาม วะบิลมุซอวิรีนคนที่ปั้นรูปปั้น คนที่ปั้นรูปปั้น บรรดาอุลามะบางท่านบอกว่านี่เป็นหลักฐานที่ยืนยันที่บอกให้รู้ว่าอันตรายจากการวาดรูปที่เป็นรูปที่มีวิญญาณนะครับหรือแม้แต่บรรดาอุลามะบางท่านก็บอกว่าหมายถึงการถ่ายรูปในการถ่ายรูปในรูปที่รูปสัตว์รูปคนที่มีวิญญาณนะครับฉะนั้นสิ่งที่อันตรายที่สุดอันมุซอวิรินในที่นี้ก็คือการปั้นรูปปั้นฉะนั้นเราจะต้องระวังเพราะเด็กๆเราชอบเด็กๆเล่นปั้นดินน้ำมันปั้นดินเป็นรูปสัตว์เป็นรูปนู่นเป็นรูปนี่หรือว่าเราต้องระวังจะต้องบอกลูกเราจะต้องสอนเขาว่าสิ่งนี้เป็นอันตรายนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนาห้ามนะครับนี่คือ3สิ่งฉะนั้นนรกเป็นยังไงพี่น้องพูดได้มองเห็นนะครับและได้ยินแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในหะดีษบอกไว้ในกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับอัลลอฮฺบอกว่าอิซารออัตฮุมมิมมะกานินบะอีดินซะมิอูละฮาตะฆอยยุฎวะซะฟีรออัลลอฮฺบอกว่าเมื่อชาวนรกเนี่ยเวลาที่ชาวนรกถูกโยนลงไปในไฟนรกใช่ไหมเมื่อนั้นนรกรออัตฮุมนรกจะมองเห็นเขา เห็นไหมอัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในกุรอานบอกว่าเมื่อนรกมองเห็นบรรดาชาวนรก มินบะอีดมินมากานิบะอีดจากทางไกลๆคือนรกสามารถที่จะมองเห็นในระยะทางที่ไกลได้แปลว่านรกมองเห็นนะครับซามิอูละฮาบรรดาชาวนรกเหล่านั้นจะได้ยินเสียง ตะฆอยยุฎวะซะฟีรอได้ยินเสียงคุไหม้ของไฟนรกแล้วก็ได้ยินเสียงเดือดพล่านของน้ำเดือดของไฟนรกในนรกญะฮันนัมนั่นเองฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอายะหนึ่งแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่ายะมะนะกูลุลิญะฮันนะมะฮะลิมตะละติวะตะกูลุฮัลมิมมะซีดในวันกิยามะห์เราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวกับนรกญะฮันนัมบอกว่าเจ้าเต็มแล้วหรือยัง ฮะเจ้าเต็มแล้วหรือยังคือชาวนรกเต็มเจ้าหรือยังวะตะกูลุฮัลมิมมะซีดชาวนรกก็จะตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺมีเพิ่มอีกไหม มีเพิ่มอีกไหมแปลว่ายังมีที่ว่างอยู่ ยังมีที่ว่างอยู่มีเพิ่มอีกไหมและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิมบอกว่าฟายะดะอุรร็อบบุตะบารักวะตะอาลากอดะมะฮูแล้วเมื่อนั้นพอนรกตอบกับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามีเพิ่มอีกไหมอัลลอฮฺตะอาลาก็จะวางเท้าของพระองค์ พี่น้องไม่ต้องคิดว่าเท้าเป็นแบบนี้เท้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของพระองค์ไม่เหมือนกับเราอย่างแน่นอนในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกอัลลอฮฺมีเท้าเราก็เชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลามีเท้าแต่มีแบบไหน อัลลอฮฺอาลัมลักษณะเป็นแบบนั้นอัลลอฮฺอาลัมแต่มีอย่างแน่นอนนะครับมีอย่างแน่นอนและก็ไม่เหมือนเราด้วยไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างทั้งหมดเลยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาจะวางเท้าของพระองค์ลงไปในนรกและเมื่อนั้นฟะตะกูนนรกก็จะบอกว่ากัดกัดอัลลอฮ์พอแล้วอัลลอฮ์พอแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเต็มแล้ว นะครับฉะนั้นนรกญะฮันนัมจะพูดได้ในวันกิยามะห์ พี่น้องว่านรกใหญ่ไหม ใหญ่นะแล้วก็กว้างแล้วก็ลึก เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง เพราะชาวนรกไม่ได้มีขนาดเท่ามนุษย์ปัจจุบัน ชาวนรกมีขนาดใหญ่ มีร่างกายที่ใหญ่โต นะครับดังปรากฏหลักฐานมากมายพี่น้องดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเดรซุนกาฟิรเอานาบุนกาฟิรมิสลูอุฮุดท่านรอซูลบอกว่าฟันกรามเนี่ยพี่น้องจับฟันกรามพี่น้องเนี่ย ฟันกรามน้องถ้ายังไม่ถอนนะพี่น้องฟันกรามของกาเฟรหรือเขี้ยว ฟันเขี้ยวใช่ไหมของกาเฟรในวันกิยามะห์เนี่ยในนรกญะฮันนัมเนี่ยจะมีความใหญ่โตเหมือนกับภูเขาอูฮุด พี่น้องเคยไปมะดีนะห์ไหม พี่น้องเห็นภูเขาอูฮุดไหมครับ ภูเขาอูฮุดนี่ยาว7 กิโลนะ สูงใหญ่ ฟันกรามของชาวนรกกาเฟรจะมีความใหญ่เท่าภูเขาอูฮุดวะกิลารุจินดิฮิมาซีรอตุซาลาซินและความหนาของผิวหนังของเขาเนี่ยพี่น้องจับผิวหนังเราเนี่ยผิวหนังเราหนานิดเดียวพี่น้องพอหลังจากนั้นมันก็เป็นเนื้อแล้วข้างในแล้วเป็นกระดูกใช่ไหมแต่ผิวหนังของชาวนรกของกาเฟรเนี่ยหนาเหมือนการเดินทาง3 วัน เดินทาง3 วันพี่น้องเราจำได้ใช่ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเดินทางจากนครมะดีนะห์ไปมักกะฮ์เนี่ยระยะทาง430กิโลเนี่ยเดินทาง เป็นระยะเวลา9วันด้วยกัน400กว่ากิโลและถ้าเดินทาง3วันพี่น้องแสดงว่าความหนาของผิวหนังจะมีขนาดไหน อีกหะดีษอีกบทหนึ่งนะพี่น้องมาที่ท่านมุสลิมเช่นเดียวกันนะครับรอซูลบอกมาบัยนะมันคีบัยนกาฟิรฟินนาร์ ระยะทางความใหญ่ระหว่างบ่าทั้งสองข้างของกาเฟรในนรกเนี่ยบ่าซ้ายไปบ่าขวาเนี่ยนะครับมาซีเราะตุซาลาซะติอายามินลิรรอกิบินมุสริอความกว้างของมันในความใหญ่ของมันเหมือนการเดินทางด้วยกับพาหนะเร็วนะเหมือนการขี่ม้าเร็วเนี่ย3 วัน เมื่อกี้นะความหนังผิวหนังความหนาของผิวหนังเนี่ยเหมือนการเดินทางธรรมดาเนี่ย3 วันแต่บ่าของเขาเนี่ยเหมือนการเดินทางเหมือนการขี่ม้าเร็วเนี่ย3 วัน แสดงว่าจะต้องตัวใหญ่มากๆนะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านนบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะฟาคีดูฮูมิสลุวะริกานีท่านรอซูลบอกว่าต้นขาของเขาพี่น้องจับต้นขาของพี่น้อง ต้นขาของชาวนรกของกาเฟรเนี่ยเหมือนกับวาริกอนวาริกอนเป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่ระหว่างนครมักกะกับนครมะดีนะห์เป็นภูเขาสีดำญะบะลุนอัสวา วาริกอนต้นขาใหญ่แต่ภูเขา บาทั้งสองข้างเหมือนการเดินทาง3วันเหมือนม้าเร็ววิ่ง3วันใช่ไหมครับฟันกรามเนี่ยเหมือนกับภูเขาอูฮุดนะครับแล้วท่านรอซูลก็บอกว่าวะจินดุฮูซิวาละมิฮิวะอิฎอมิฮิอัรบะอูนซิรออันส่วนผิวหนังของชาวนรกนั้นจะมีความหนานะ หะดีษบทแรกว่าไงพี่น้องเหมือนการเดินทาง3วันใช่ไหมหะดีษบทนี้บอกว่าผิวหนังของชาวนรกนั้นมีความหนาเนี่ยผิวหนังอย่างเดียวไม่รวมเนื้อ ไม่รวมกระดูก หนาเท่าไหร่40ศอก หะดีษบทนี้บอกว่า40ศอก40ศอกนี่ราวๆ20เมตร20เมตรไปไหนพี่น้อง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย20เมตรได้ ใช่ไหมผิวหนังเนี่ยหนาเนี่ย20เมตรนะหะดีษบทนี้นะ หะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าวะอารดุจิลดิฮิซะบอูนซิรออันหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าผิวหนังของกาเฟรมีความหนา70ศอกราวๆ35เมตรผิวหนังอย่างเดียวนะด้านเดียวไม่รวมกระดูกไม่รวมเนื้อนะหนา35เมตร ฉะนั้นหะดีษ3บทนี้ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน บทที่แรกบอกว่าไงผิวหนังหนาเท่าไหร่พี่น้องเหมือนการเดินทาง3วันหะดีษอีกบทหนึ่งหนา40ศอกหะดีษอีกบทหนึ่งหนา70ศอกหะดีษ3บทไม่ได้ขัดแย้งกันนะ ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ยืนยันและบอกให้รู้ว่าการลงโทษชาวนรกนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันตามการงานที่เขาปฏิบัติ เข้าใจไหมครับกาเฟรถูกลงโทษในนรกนั้นมีลักษณะการลงโทษที่แตกต่างกันความรุนแรงไม่เหมือนกันนะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าอาดอดุฮูมิสลุนบัยฎอ อาดออะไรพี่น้องต้นแขนเนี่ย ต้นแขนเนี่ยใหญ่เท่ากับไบดอไบดอเป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่งที่เป็นที่รู้กันในประเทศอาหรับฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีงานทั้งหลายแล้วตัวเขาใหญ่แค่ไหน ตัวเขาใหญ่แค่ไหน ใช่ไหมครับฉะนั้นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้ชาวนรกมีลักษณะที่ใหญ่โตขนาดนั้นเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่พวกเขาจะได้ริมรสการลงโทษอันเจ็บแสบพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าอินนัลลดีนะกะฟะรูบิอายาตินาซอฟะนุศลีฮิมนารอแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อสัญญาณของเรานั้นเราจะให้พวกเขาริมรสกับการลงโทษของเรา ลงโทษกับอะไรนารอด้วยกับไฟนรกกุลลามานะดิจัดจุลูดุฮุมคราใดก็ตามที่ผิวหนังของเขาสุก ไอเราเนี่ยผิวหนังเล็กๆเนี่ย โดนไฟเนี่ยเจ็บเจ็บพี่น้องโดนไฟแช็กโดนถ่านไฟหรือโดนเชื่อมเหล็กกระเด็นมาโดนพี่น้องนิดนึงก็เจ็บแล้ว จริงหรือเปล่านี่เปื่อยแล้วเวลาที่โดนเปื่อยแล้วเวลาจนทั้งว่ามันสุกแล้วข้างในเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกแล้วพอผ่านผิวหนังชั้นนอกเข้าไปแล้วมันจะไม่มีความรู้สึกพี่น้องจิ้มเข็มลงไปดิมันเจ็บที่ไหนเจ็บที่ผิวหนังชั้นบนเพราะรับรู้ความรู้สึกใช่ไหมครับแต่ชาวนรกจะมีผิวหนังหนา หนาแต่แปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าพอไหม้สุกแล้วเกรียมจบไม่ใช่ว่าแต่ละพอสุกแล้วจะเปลี่ยนผิวหนังใหม่ จะเปลี่ยนผิวหนังไม่ให้แก่เขาบัดดันนะฮุมยูลูดันฆอยรอฮาลียาซูกุลอาซาบเพื่อที่พวกเขาจะได้ลิ้มรสการลงโทษอันเจ็บแสบนั่นเองฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือสภาพหนึ่งของชาวนรกที่จะอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบินียาซุบิลลาห์นะครับประการถัดมาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ความร้อนแดงของไฟนรก พี่น้องว่าไฟร้อนไหมเหมือนกับไฟเราไหมในบ้านไม่เหมือนเลยพี่น้อง ไฟนรกมีความร้อนกว่าไฟในดุนยาเนี่ย มากกว่าไฟในดุนยาถึง69เท่าด้วยกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรพี่น้องบอกว่านารุกุมฮาซิฮิลลตีตูกิดุยูกิดุบนุอาดัมยุซุมินซะบอีนะจุซอันมินจุซมินฮัรริญะฮันนัมท่านรอซูลบอกว่าไฟของพวกเจ้าเนี่ยที่พวกเจ้าจุดกันหุงต้มกันในบ้านของพวกเจ้าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจาก70ส่วน ส่วนหนึ่งจาก70ส่วนที่เป็นความร้อนของไฟนรกญะฮันนัมบรรดาซอฮาบะห์บอกวัลลอฮิอินกานะตละกาฟิยะยารอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะห์บอกท่านรอซูลครับหากว่าไฟนรกมันร้อนกว่าไฟในดุนยาเนี่ยก็น่าจะพอแล้ว นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไงพี่น้องท่านรอซูลบอกฟะอินนะฮาฟุดดิลัตอะลัยฮาบิติสอะตินวะซิตตีนะจุซอันกุลลุฮามิสลุฮัรริฮาท่านรอซูลบอกว่าแต่ไฟนรกจะร้อนกว่าไฟในดุนยาถึง69เท่าซึ่ง แต่ละส่วนแต่ละเท่าเนี่ยจะมากขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่าดุนยาถึง69เท่าด้วยกันฉะนั้นนี่คือความร้อนของไฟนรกและไฟนรกมีลักษณะแบบไหนพี่น้องประการที่หนึ่ง มีควัน ไฟนรกมีควันอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าอินตอลิกูอิลาซิลลินซีซาลาซิชุอับอัลลอฮฺบอกพวกเจ้าจงออกไปยังควันออกไปยังเงาของควันสามแฉกแสดงว่าอะไรแสดงว่าไฟนรกมีควันฉะนั้นในอายะนี้นะครับบรรดาสลัฟบอกว่าหมายถึงควันของไฟนรกและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าลายะลิจุนนาระรจุลุน ท่านรอซูลบอกว่าไฟนรกจะไม่ ถูกจะไม่ประสบจะไม่เกิดขึ้นหรือชายคนหนึ่งจะไม่ถูกไฟนรกอย่างแน่นอนใครพี่น้องบะการจุลุนบะกามินคัชยะติลลาฮ์ฮัตตายะอูดัลละบะดุนฟิดดะรอีก็คือชายคนหนึ่งที่เขาร้องไห้อันเนื่องมาจากความกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับเขาจะไม่ถูกลงโทษในไฟนรกหรือไฟนรกจะไม่แผดเผาคนคนนั้นอย่างแน่นอนจนกว่าน้ำนมเนี่ยมันจะไหลกลับเข้าเต้านม นะครับแปลว่าอะไรน้ำนมออกมาแล้วเนี่ยกลับเข้าไปได้ไหมกลับเข้าไปไม่ได้ฉะนั้นคนที่เขาร้องไห้ อันเนื่องมาจากกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับเพราะนี่คือส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้รับการลงโทษในไฟนรกวะลายัจตะมิอุกุบารุนฟีซะบีลิลลาห์วะดุคานุญะฮันนัมและท่านรอซูลก็บอกว่าและ ฝุ่นนะครับฝุ่นที่เกิดขึ้นในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคนที่ออกไปทำสงครามเนี่ยเขาจะต้องเปื้อนเสื้อผ้าจะต้องเปื้อนฝุ่นจะต้องพบเจอกับฝุ่นที่สกปรกนะครับ เปื้อนทั้งร่างกายเนี่ยฝุ่นเหล่านี้จะไม่รวมกับไฟไม่รวมกับอะไรดูคอนุญะฮันนัมคือควันของนรกญะฮันนัมแปลว่าอะไรคนที่อยู่ในสมรภูมิรบที่ตายในสภาพเช่นนั้นเขาจะไม่ถูกลงโทษ ในนรกที่มีควันอย่างแน่นอนฉะนั้นนี่คือลักษณะหนึ่งของไฟนรกคือหนึ่งมีควันสอง มีเปลว มีควันและมีเปลวเปลวคืออะไรพี่น้องคือที่อยู่ยอดสุดใช่ไหมมีเปลวไฟอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าลาฎอลีลินวะลายุกนีมินัลละฮับพวกเขาคือชาวนรกนั้นพวกเขาจะไม่ได้รับการพักผ่อนแต่อย่างใดและพวกเขาจะไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหลอดพ้นจากเปลวไฟของนรกได้เพราะเปลวไฟนรกนั้นจะปิดล้อมพวกเขาอยู่ทุกๆด้านพออัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในอายะห์นึงบอกว่าละฮุมมินฟาวกิฮิมซุลาลุมมินันนาริวะมินตะฮติฮิมซุลันสำหรับพวกเขาแล้วจะมีเปลวไฟนรกนั้นปิดล้อมพวกเขาทั้งทางด้านบนและก็ทางด้านล่างของพวกเขา พี่น้องนึกสภาพดูพี่น้องเดินผ่านไปกองไฟ แรงๆเลยนะไฟแรงๆร้อนควันเต็มไปหมดเลยเข้าหูเข้าตาเปลวไฟออกมาด้วย ประการที่สาม มีประกายไฟ มีประกายไฟพออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าอินนะฮาตัรมีบิชารอรินกัลกัสนรกญะฮันนัมนั้นมันจะพ่น ตารมีตารมีแปลว่าขว้างรอมาแปลว่าขว้างแต่ในที่นี้หมายถึงพ่น มันจะพ่นประกายไฟของมันออกมาเนี่ยมีขนาดแบบไหนเหมือนป้อมปราการใหญ่โต แปลว่าไฟของมันมีทั้งควันมีทั้งความร้อนมีทั้งเปลวมีทั้ง ประกายของมันกะอันนะฮูญิมาละตุนซุฟซึ่งประกายไฟของไฟนรกนั้นประหนึ่งเหมือนกับอูฐสีเหลืองเข้ม และในอายะนี้ท่านพี่น้องผู้ที่งานทั้งหลายครับบรรดาอุลามะบอกว่าไฟนรกนั้นมีสีดำมีลักษณะที่มืดดำทั้งไฟทั้งเปลวทั้งประกาย มีสีดำมืดสนิทฉะนั้นนี่คือความน่ากลัวของไฟนรกนะครับและประการถัดมานรกนั้นลงโทษด้วยกับไฟอันร้อนแรงนะครับเหมือนที่เรารู้กันและเช่นเดียวกันลงโทษด้วยกับความหนาวเหน็บอันรุนแรง พี่น้องเคยเห็นคนที่ตายอันเนื่องมาจากความหนาวเหน็บหรือเปล่า คนที่ตายเวลาอากาศ 40-50 องศาหรือติดลบเนี่ยเขาหนาวทรมานนะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษชาวนรกด้วยกับความหนาวเหน็บเช่นเดียวกันพี่น้องมีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะพี่น้องฟังหะดีษบทนี้พี่น้องจะเข้าใจสัจธรรมอย่างหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าอิชตะกะตินนารุอิลาร็อบบิฮานรกมันร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกาลัตยาร็อบบิอะกะละบะฎีบะฎอ มันบอกอัลลอฮ์ตะอาลาบอกโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงร่างกายของฉันเนี่ยตัวของฉันเนี่ยมันกินมันมอดไหม้กันเองแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมนรกเนี่ยเป็นไฟใช่ไหมครับไฟนรกเนี่ยมันกินกันเองแล้วด้วยความร้อนแรงด้วยความรุนแรงทั้งเปลวทั้งประกายทั้งควันนะครับนรกเลยร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกตัวของฉันเนี่ยมันกินกันเองแล้วฟะอาดีนะละฮาบินาฟาไซนีอัลลอฮ์ตะอาลาจึงอนุญาตให้นรกสามารถที่จะถอนหายใจออกมาได้สองครั้ง นรกสามารถที่จะถอนหายใจออกมาได้สองครั้งถอนไปไหนถอนมาในดุนยานี่ นะครับนัฟซินฟิชชิตาวะนัฟซินฟิศไซฟครั้งหนึ่งนั่นก็คือการถอนหายใจของนรกในฤดู หนาวและอีกครั้งหนึ่งในฤดู ร้อนท่านรอซูลบอกว่าฟะฮุวะอาชัดดุมาตะญิดูนะมินัลฮัรริวะอาชัดดุมาตะญิดูนะมินัซซัมฮารีนั่นก็คือความร้อนที่สุดที่พวกเจ้าเจอครั้งหนึ่งในปีหนึ่ง อากาศร้อนขนาดไหนร้อนสุดๆเลยในปีหนึ่งนะครับนั่นคือลมหายใจที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นรกนั้น ปล่อยออกมาจากไฟนรกแล้วก็หนาวที่สุด กี่ลบ50 60 องศาแต่ละปีเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับนั่นคือลมหายใจที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุญาตให้นรกนั้นสามารถที่จะปล่อยออกมาได้จากมันฉะนั้นแล้วนี่คือลักษณะบางประการนะครับของไฟนรกที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้เอาไว้ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเวลาที่พวกเราได้ยินสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยพี่น้องรู้สึกยังไงกันบ้างครับพี่น้องมีความรู้สึกหวาดกลัวพี่น้องมีความรู้สึกเฉยๆหรือพี่น้องรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ฉันก็ฟังมาบ่อยแล้วฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายพี่น้องรู้ไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะพี่น้องครับ หากว่าเราย้อนกลับไปในยุคสมัยซะลัฟเนี่ย สิ่งที่พวกเขาได้ยินเนี่ยสิ่งที่พวกเขาเห็นที่พวกเขาพบเจอเนี่ยพวกเขาจะนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหตุการณ์ต่างๆที่เขาเจอเขาจะนึกถึงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมให้กับพวกเขาในโลกอาคิเราะห์พี่น้องรู้ไหมท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวว่าอะไรพี่น้องท่านบอกว่าชาวซะลัฟนั้นอิซามัรรูบิอายะตินฟีฮาซิกรุลญันนะบะกาชาวกอน ชาวซะลัฟนั้นเวลาที่อ่านอัลกุรอานมาถึงอายะหนึ่งที่พูดถึงสวรรค์พวกเขาจะร้องไห้ พวกเขาจะร้องไห้ ร้องไห้ชาวกอนแบบไหนอยากที่จะได้รับสวรรค์อยากจะเป็นชาวสวรรค์ใช่ไหมครับว่าอิซามัรรูบิอายะตินฟีฮาซิกรุนนารดัจจูซุราคันกะอันนะซะฟีรญะฮันนัมอินดะอุซูลอาซานิฮิมและเวลาที่พวกเขาอ่านกุรอานไปถึงอายะที่พูดถึงนรกพวกเขาจะตะโกนจะร้องออกมานะครับประหนึ่งเหมือนกับว่าไฟเนี่ยประหนึ่งกับเสียงพลุไหม้ของไฟนรกเนี่ยอยู่ที่ข้างๆหูของเขานั่นเองฉะนั้นนี่คือสภาพของคนในยุคสมัยสลัฟนะครับและมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งพี่น้องในยุคสมัยสลัฟเช่นกันท่านมุสมิอิบนุอาซิมนะครับท่านได้เล่าว่าครั้งหนึ่งฉันได้ค้างคืนกับท่านอับดุลอาซีซอิบนุสุไลมานและท่านกิลาบอิบนุจุรัยและท่านซัลมานอัลอารัจทั้งสี่คนได้นอนค้างแรมกันที่ชายฝั่งแห่งหนึ่ง ซึ่งในค่ำคืนนั้นพี่น้องกับท่านกิลาบเนี่ยในสี่คนเนี่ยคนแรกคือชื่อกิลาบเนี่ยเขาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้หนักเลยจนกระทั่งผู้ที่รายงานเนี่ยคือท่านมุสลิมบินอาซิมเนี่ยท่านบอกว่าอะไรฉันคิดว่ากีลาบเนี่ยคนคนนี้จะตายซะแล้ว พอกีลาบร้องไห้เนี่ยอับดุลอาซีซก็ร้องตาม พอเห็นกีลาบร้องอับดุลอาซีซร้องตามพออับดุลอาซีซร้องตามซัลมานอัลอารัจก็ร้องตาม พอซัลมานคนที่สามร้องตามท่านมุสเมียบอกฉันก็ร้องตามพวกเขาโดยที่ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาร้องทำไม เห็นเขาร้องฉันร้องตาม ใช่ไหมครับพอเวลาผ่านไปแล้วนะ ครั้งหนึ่งท่านมุสเมียเนี่ยไปเจอท่านอับดุลอาซีซก็เลยถามขึ้นว่าอาบามุฮัมมัดมัลลดีอับกากะไลละตะอิซินอาบามุฮัมมัดบอกฉันหน่อยได้ไหมคืนนั้นนะที่เราไปนอนค้างแรมกันที่นั่นเนี่ยท่านร้องทำไม ท่านอับดุลอาซีซว่าไงรู้ไหมพี่น้องท่านบอกว่าอินนะนีวัลลอฮินะซัรตุอิลาอัมวาจิลบะฮริตะมูจุฟะซะกัรตุอัตบากินนีรานวะซะฟะราติฮาฟะซากะลลซีอับกานีท่านบอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าคืนนั้นนะฉันนอนอยู่ริมทะเลนะฉันมองไปเห็นคลื่นทะเลที่มันซัดเข้ามาบึ้มบึ้มเข้ามาฉันนึกว่านี่มันคือคลื่นของไฟนรกนี่มันคือการคลุไหม้มันคือเปลวไฟนรกความร้อนแรงของนรกมันทำให้ฉันกลัวและฉันก็ร้องไห้ในคืนนั้นและท่านมุสลิมก็บอกว่าแล้วหลังจากนั้นฉันก็ไปถามกีลาบฉันก็ไปถามอัลอารอจทั้งสองคนก็พูดเหมือนกับท่านอับดุลอาซิซว่าที่ฉันร้องไห้ในค่ำคืนนั้นก็เพราะว่า ฉันเห็น คลื่นทะเลในค่ำคืนนั้นและฉันนึกถึงสภาพของคนที่ถูกลงโทษในนรกญะฮันนัมในวันกิยามะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าอะไรทำให้เรารู้ว่าบรรดาคนซะลัฟเนี่ยยุคสมัยแรกหัวใจของพวกเขามีชีวิตหัวใจมีชีวิตเวลาที่พวกเขาเห็นอะไรได้ยินอะไรเขาจะเห็นสิ่งเหล่านั้นคิดว่าสิ่งนั้นที่เขาได้ยินนะคือเหตุการณ์หนึ่งที่เขาอาจจะต้องเจอในวันกิยามะห์เห็นความร้อนแรงเห็นความรุนแรงเห็นความน่ากลัวเห็นลมที่พัดรุนแรงเห็นไฟเห็นต่างๆนานาจะนึกถึงการลงโทษที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้ในโลกอาคิเราะห์ฉะนั้นแล้วขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราพี่น้องให้พ้นจากการลงโทษในนรกขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากไฟนรก